สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผม ครับผมวันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับ ไปดูวิธีนะครับผม หรือพาไปทำ สิริอ่านแชทจาก LIVE สด TikTok นะครับผมคลิปที่แล้วที่ผมทำไปนะครับผมก็ทำได้ครับผมที่ลงไปนะครับผมแต่ติดนิดเดียวครับผมสิริอ่านครับผมอ่านคอมเมนต์ นะครับผมที่เพื่อนๆมาแสดงความคิดเห็นนะครับผมใน LIVE สดนะครับผมอ่านได้ครับผมแต่ยังอ่านชื่อผู้แสดงความคิดเห็นไม่ได้นะครับผมหรือคอมเมนต์มาเนี่ยครับผมยังอ่านไม่ได้แต่วันนี้ผมไปศึกษามาแล้วก็ ทำได้แล้วครับผมก็จะมาแชร์ครับผมนะให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผมได้ ทำกันนะครับผมครับ ก่อนอันดับแรกนะครับผมนะเราต้องเข้าไปที่ เว็บไซต์ก่อนนะครับของ TikFinity นะครับผมที่คลิปแรกก็สอนการติดตั้งไปแล้วนะครับผมก็คลิปนี้ผมก็จะไม่ ละเอียดเท่าไหร่ผมก็จะไปเร็วๆนะครับเพื่อจะไปในขั้นตอนที่ทำ ให้สิริอ่านชื่อนะครับผมนะเข้ามาอันดับแรกนะครับผมก็เหมือนเดิมครับผมก็ไปที่สตาร์ทนะครับผมใครที่ยังไม่ล็อกอินนะครับผม ครับล็อกอินใครที่ล็อกอินแล้วก็จะเป็นหน้าแบบนี้ใครที่ยังไม่ล็อกอินก็เข้าไปล็อกอินนะครับผมเข้าไปในล็อกอินกรอบสี แดงๆนะครับผมนะเข้าไปนะครับผมก็จะมีที่ให้ ลงนะครับผม ลงชื่อนะครับผมด้วยอีเมลนะครับผมอีเมลที่ สามารถใช้งานได้นะครับที่ ใช้ปัจจุบันนะครับผมเพราะว่าอีเมล จะได้รับรหัสผ่านจาก TikTok Live ที่เราลง ทะเบียนไปนะครับผมที่เอาอีเมลลงทะเบียนไปเขาก็จะส่งไปที่อีเมลเราเป็นรหัสนะครับประมาณสี่ตัว นะครับ ก็จะมากรอก ใน ช่องนะครับผมเพื่อจะเข้าล็อกอินใช้งานนะครับผม ครับพอล็อกอินเสร็จนะครับผมเราก็ มันก็จะดีดมาที่หน้า Setup ครับผม ดีดมาที่หน้านี้เลยนะครับผม ครับพอดีดมาที่หน้านี้แล้วเราขั้นตอนที่สองเราก็ไปก๊อปนะครับผมนะเหมือนที่คลิปก่อนที่ผมได้สอนไว้นะครับ ไปก๊อป ชื่อเรานะครับผมที่ TikTok เรานะครับผม กดเข้าไปที่โปรไฟล์เรานะครับก็จะไปเห็นชื่อข้างบนนี้ครับผมนะชื่อข้างบนนะครับ ก๊อปมาเลยครับผมนะไม่ว่าจะคลิกขวาก๊อปแล้วก็กด Ctrl C ก๊อปนะครับก๊อปเสร็จนะครับผมแล้วก็มาวางนะครับผมวางตรง ที่ช่องนี้นะครับผมนะวางอย่าลืม กด at ด้วยนะครับผมนะใส่เครื่องหมาย at นำหน้าด้วยนะครับนี่คือย้ำเลยนะครับ พอก็มาวางเสร็จแล้วก็กด นี่เลยครับผม Ctrl เลยนะครับผมพอกดเสร็จครับผมด้านซ้ายมือข้างบนครับผมด้านซ้ายมือข้างบนก็จะเป็นเปลี่ยนเป็น โปรไฟล์ของเรานะครับผมนะเปลี่ยนเป็นโปรไฟล์ของเราก็ถือว่าเรานี้ ล็อกอินสำเร็จแล้วนะครับผมนะครับล็อกอินสำเร็จแล้วนะครับมาขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนอ ทำให้ สิริอ่านนะครับผมนะครับก็ ก็เราก็เข้ามา ที่ เมนู ที ที เอส นะครับผมนะเข้ามาเลยครับผมอ่ะก็จะมาเจอหน้าต่างนี้ครับผมเหมือนคลิปที่แล้วที่ผมเคยสอนไปแล้วครับผมคลิปนี้ผมก็อ่าจะมาตั้งนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมก็ถือโอกาสตั้งผมไปด้วยนะครับผมจะเอาอ่าคนที่อ่าตัวช่องนี้นะครับผมและช่องนี้ก็จะเป็นช่องที่ให้อ่านนะครับอ่าสำหรับคนที่กดติดตามเรา นะครับผมคนที่ support เราแล้วก็ต่างๆนะครับผมตามไปนะครับเราไม่อยากให้อ่านตรงไหนเราก็ติ๊กออกแต่ส่วนตัวผมผมก็คลิปที่ก่อนผมจะติ๊กหมดนะครับอันนี้ผมจะปล่อยนะครับผมไม่อ่านทุกคนนะครับผมจะอ่านคนที่ คนติดตามแล้วก็คน support นะครับผมนะครับคนติดตามแล้วคน support นะครับประมาณนี้ครับผม อ่าก็ ติ๊กไว้ก็ได้เอาเอาแต่ข้างบนออกก็ได้ครับมันก็ติ๊กมาครับผมก็ถือว่าเสร็จนะครับอ่า ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นการ อ่ามา test Siri ว่าอ่านไหมอ่าผมก็จะพิมพ์คำว่าสวัสดีเหมือนเดิมนะครับผมนะก็กด play นะครับ
Test user say สวัสดีครับ
โอเคครับผม Siri นี่คือ Siri จะอ่าน คอมเมนต์นะครับผมนะตอนที่ใครที่ตั้งใหม่นะครับจะอ่านเฉพาะคอมเมนต์นะครับอ่ะมาถึงขั้นตอนที่สำคัญนะครับผมนะให้อ่านชื่อด้วยนะครับทีนี้ให้อ่านชื่อด้วยก็ ง่ายๆครับผมทีแรกผมก็หาแบบ ไปหาข้อมูลมาเยอะเลย เหมือน ยังไงล่ะครับผม อ่ะไปดูกันเลยครับผมตั้งง่ายๆครับแค่อ่าตอน อันแรกมันจะเป็น อย่างนี้ใช่ไหมครับอันแรกจะมีเฉพาะอ่าคอมเมนต์นะครับผมสิริก็เลยจะอ่านเฉพาะ
สวัสดีครับ
อ่าอ่านเฉพาะคอมเมนต์อย่างเดียวครับให้เรานะครับผม อ่าให้เราก๊อปตัวนี่ครับผมก๊อปปี้ตัวข้างล่างนี่นะครับผมนะนี่ครับผม เออก๊อปปี้ตัวข้างล่างครับอ่าก๊อปมาเลยครับครับมาไม่ใช่ก๊อปมาหมดนะครับก๊อปมาเฉพาะ username แล้วก็อ่า say bye อะไรเนี่ยครับผมนะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกนะครับผม คอมเมนต์อย่างนี้ครับผมนะก๊อปมาเลยครับวงเล็บนะครับปีกาปีกาถึงนี้นะครับผมอ่าถึงนี้มานี่ครับก๊อปขึ้นมา ครับแล้วก็มาใส่แทนตัวนี้ครับ แค่นี้ครับผมอ่า Siri ก็จะอ่านทั้งชื่อ และคอมเมนต์ของ เพื่อนๆที่มาคอมเมนต์ใน หน้า stream และ LIVE สดของเรานะครับผม โอเคครับผม ครับอ๋อลืมอีกอย่างหนึ่งครับผมนะฮะ ใครที่ทำแล้วทุกอย่างยังไม่อ่านนะครับผมมีอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับผมอ่าขั้นตอนหนึ่งที่ผม อ่า ในคลิปก่อนไม่ได้บอกครับผมอ่าเราทำนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับผมเราทำตั้งค่าของ Siri อะไรเสร็จแล้วก็ test ดู
Test user say สวัสดีครับ
อ่า อ่านแล้วเราก็เข้าไปที่ ตั้งค่าการ พับ เดี๋ยวนะครับผมพับหน้าจอนี้ลงก่อนนะครับผมพับหน้าจอของเว็บไซต์ลงก่อนนะครับ แล้วก็เปิดหน้าจอ ของ TikTok LIVE Studio ขึ้นมานะครับผมนะก็ตั้งค่าอะไร การไลฟ์ให้เบ็ดเสร็จนะครับผมให้เรียบร้อยนะครับผมตั้งเหมือนที่เราไลฟ์ปกตินี่นะครับผมไม่ต้องอะไรครับผมเกี่ยวกับเกมครับผมไลฟ์อ่าครับผมตั้งแล้วก็ กดเริ่มไลฟ์นะครับผมเราต้องตั้ง ตั้งตั้งค่าไอ เสร็จแล้วก็กดไลค์ก่อนต้องกดไลค์ไปด้วยนะครับงั้น Siri ไม่ทำงานนะครับ กดไลค์ปุ๊บอ่าเสร็จครับผม แล้วก็กลับมาที่หน้า ของเว็บไซต์อีกนะครับผม นี่ครับผม อ่าตัวนี้ครับหลายๆคนบอกว่ามันไม่อ่านนะครับผมเราต้องมาคลิก ที่ นี้ก่อนนะครับผมคลิกนี่ครับผมนะคลิก คอน connect นี่ครับผมคลิกที่หนึ่งครับพอคลิกปุ๊บอ่ามันจะขึ้นคำว่าไลค์ครับผมโอเค Siri ทำงานแล้วครับผมเริ่มอ่านแล้วนะครับผม ครับผมขั้นตอนก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครสงสัยหรือไม่เข้าใจยังไงครับผมสามารถติดต่อช่องทาง ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมนะครับผมหรือแสดงความคิดเห็นนะครับผมได้นะครับส่วนลิงก์ครับผมในการเข้าเว็บเดี๋ยวผมจะแปะไว้ ข้างล่างคลิปนะครับผม โอเคครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต้อง ฝากนะครับผมฝากกดติดตามนะครับผมนะกดกระดิ่งนะครับผมหรือว่าจะเป็นฝากกดติดตามทางช่องต่างๆนะครับผมที่ผมตอนนี้ก็มีทางเฟซ เฟซบุ๊กนะครับผม ทางเพจนะครับเป็น NOK Gamer นะครับแล้วก็ทาง TikTok ก็จะเป็น NOK Gamer เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ช่องทาง YouTube ครับผมก็จะเป็นนก หนึ่งหนึ่งเก้านะครับผมก็ฝาก ทุกท่านด้วยนะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับผมนะขอบคุณครับ